สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูความร้ายแรงของโรคไฟท็อปเทอร่านะครับ ดูต้น เก่าก่อนนะครับ ต้นเก่าหลังจากที่เราตัดแล้วแตกยอดมาเสียบมันก็ตาย ตายหลังจากนั้นเราก็รักษา รักษาหมดแล้ว แล้วเราก็กำจัดเชื้อราบริเวณรอบๆ แล้วก็มาปลูกนะครับ ปลูกต้นนี้ ต้นนี้ก็ปลูกแตกยอดแตกอะไรมาแล้ว เกือบปีครับ ตอนนี้ก็ตายละ ประมาณ แปดเก้า เดือน ก็กลับมาเริ่มใบเหี่ยวใบอะไรก็ตาย ก็แสดงว่าเชื้อบริเวณนี้สังเกตได้นะเนี่ยบริเวณนี้ตายหลายต้นนี่ต้นหนึ่ง ต้นนั้นต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง ฮะ ที่ตายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยบริเวณรอบเนี้ยแถวๆเนี้ย ห่างๆออกไป เนี่ย บริเวณเนี้ย ตรงจุดเนี้ยค่อนข้างจะรุนแรง แต่ตรงโซนที่ เชื้อไม่มีเนี่ยมันก็ไกลๆหน่อยนู่นนะฮะก็แน่นเลย ดูที่มีเชื้อรุนแรงนะครับ ละแวกเนี้ย จะเป็นกันเยอะ เพราะฉะนั้น ก็บริเวณรอบๆนี้ก็ต้องกำจัดให้มากกว่านี้นะฮะแสดงว่าต้องรัศมีทั่วๆบริเวณนี้ ค่อนข้างจะเกิดขึ้นเยอะ ทั้งๆที่เป็นดิน ดินร่วนนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นแอ่งไม่ได้เป็นอะไรด้วยแต่แถวเนี้ย มีหินมีอะไรเต็มเลย ก็ค่อนข้างจะรุนแรง เราสังเกตตั้งแต่ ตัวที่เป็น พันธุ์พื้นเมืองแล้วพันธุ์พื้นเมืองก็ตายเหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้ก็ เนี่ยครับหลังจากตรงนี้ตาย แล้วก็ปลูกตัวนี้ตัวนี้ก็ตายอันนี้ปลูกใหม่นะครับ ดู เพราะว่าบริเวณนี้เรามีร่องรอยเห็นไหมขุดแล้วก็มีการราดเชื้อราอะไรลงไป ก็ทดสอบมาเรื่อยๆครับ ก็รอดูไปเรื่อยๆว่า เราจะใช้วิธีไหนกำจัดแล้วก็ได้ดีที่สุด คือบอกได้เลยว่าไม่ใช่อยู่บริเวณรอบมันน่าจะอยู่ทั้งผืนอะแถวๆเนี้ยอยู่ทั้งทั้ง ทั้งประมาณสักไร่หนึ่งอะแถวๆเนี้ยบริเวณนี้ ก็ค่อนข้างจะรุนแรง เพราะว่าดูตายเนี่ยฮะอันนี้ก็ตาย อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับต้นเนี้ย นะฮะ ตอนนี้ก็ปลูกใหม่ก็ตายต้นโตประมาณนี้แล้วก็ตายอันนี้ก็น่าจะปีกว่าละ ปีกว่าๆก็ตาย ก็เลยลองเอาทุเรียนมาไว้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ทุเรียนจะรอดไหม ก็ทดสอบดูแต่ว่า ต้องกำจัดนะครับต้องอืมอาจจะต้องมีการเผาเกิดขึ้นมีการราดเชื้อราที่มันที่มันเป็นรัศมีกว้างอันนี้เราแค่ อินเจคต้นมันไปหมายถึงว่าแทงต้นมันไปอย่างเดียว ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้อง กำจัดให้ให้ให้มากกว่านี้นะครับ